จังหวัดบุรีรัมย์ประกอบพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทานรางวัลชนะเลิศการแข่งขันวิ่ง Buriram Marathon 2024 จากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา อย่างสมพระเกียรติ วันที่ 26 มกราคม 2567 นายนฤชา โฆษาศิวิไลซ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ประธานเชิญถ้วยพระราชทาน พร้อมด้วย ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดบุรีรัมย์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 26 ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ร่วมพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทานอย่างสมพระเกียรติ ซึ่งรางวัลถ้วยพระราชทานจะมอบให้แก่นักวิ่งชาวไทย ที่ชนะเลิศในการแข่งขันวิ่ง Buriram Marathon 2024 ระยะทาง 42.195 กิโลเมตร ในวันเสาร์ที่ 27 มกราคม 2564 โดยเคลื่อนขบวนจากพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 ไปประดิษฐานที่บริเวณจุดเส้นชัย เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ ด้านหน้าสนามช้างอารีนา ตำบลอิสาณ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ Buriram Marathon 2024 ในรูปแบบ Night Run กับนักวิ่งทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติกว่า 30,000 ชีวิต ด้วยการปิดเมือง ประดับไฟ สว่างไสว บนเส้นทางมาราธอนระดับโลก ร่วมกับเส้นทางสายธรรมชาติ ผ่านปล่องภูเขาไฟ อ่างเก็บน้ำที่สวยงาม เพื่อสร้างสีสัน สร้างความประทับใจ แก่นักวิ่งและผู้มาเยือน ในเส้นทางการวิ่งมาราธอนที่ดีที่สุดของประเทศไทย ด้วยมาตรฐานระดับเหรียญทอง Gold Label รายการแรกของไทย